อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยปกติ
เดี๋ยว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 ผมว่าเราสนิทกันไวไปนิดนึงนะฮะ
ได้ดิ ได้
ได้เหรอได้เหรอโอ้ผมชอบมากเลย
ได้ อ้าวทำไมทีกูเดินผ่านมาไม่เห็นมีใครไปจับมือกูเลยวะ
อ๋อ
ใช่สิกูเป็นผู้หญิงนี่ แต่ไม่เป็นไรเราไม่แย่งเราไม่แย่งกันนะคะเพราะหนูชอบผู้หญิง ประกาศนี่คือเอาเนื้อมา
ครับ
เผื่อกูผิดโดยเฉพาะนะคะเพลงไม่ค่อยได้ไม่ค่อยคุ้นนะคะเออข้างหน้าเห็นหนูไหมคะป้ายนี่บังไหมคะ
โอ้โหเอาโพสได้ครับโพสได้
ใช่หามุมอยู่แต่ข้างหลังก็เห็นตูดไปเต็มๆนะนะคะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราสองคนได้มาในงาน
featuring กัน
ใช่ชอบมากเลยชอบคำนี้
ใช่
featuring กันนะคะ happy มากแล้ววันนี้เราก็เลยหยิบเอาเพลงหลายๆเพลงเนาะของค่ายเรานะคะที่ดังๆนะคะ
อืม ครับ อืม
ยกเว้นเพลงเรานะคะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ
เพลงเราเพลงเราก็ดังเพลงเราก็ดังเออเราหยิบเอาเพลงเพราะๆมาฝากดีกว่านะคะทำเป็นแบบ
อ ใช่
battle กันคือหนูไม่ได้เกิดมาจาก The Voice หนูก็เป็นโค้ช The Voice Kids เหมือนกัน
อ่า
ฉันต้องขอโอกาสนะคะ
อืม
ร้องเพลงกับน้องนนท์สักนิดนึงนะคะโอ้ทำไมหล่อจังเลยเลย
ได้เลยครับ ครับ
โตขึ้นใหญ่ขึ้นนะเรา
เป็นธรรมดาครับโตขึ้นก็ต้องยาวใหญ่ขึ้นบ้างเป็นธรรมดา
เมื่อกี้มึงก็เล่นกูดอกหนึ่งแล้วนะข้างในข้างในห้องเนี่ย
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วโพสเป็นตัว S
ใช่
พยายามของเอเป็นตัว S แต่บังเอิญว่าเป็นตัว
ใช่
S ไซส์ยี่สิบสี่ฟอนต์หนักขนาดนิว
มีเด็กเลวนะ ไม่รู้จะด่าว่าอะไรดีก็ไอเด็กเลวนะคะเอายังเอายัง
อ่ะ
เอายังอ่ะ
ให้เอาก็เอาครับมา
เอาเดี๋ยวมาเอาดิ
เดี๋ยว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 คน คนอันกันแล้วเหรอผมว่า
ถามคนดูถามคนดูถามคนดูนะคะสวัสดีเอ่อพี่โอมด้วยนะคะน้องเอิมด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค เออ สวัสดีนะครับ
เออนะคะสวัสดีนะคะด้านนี้นะคะเอออยากไปอยากไปทริปที่ไหนก็บอกได้นะคะนี่เป็นคนแบบทำทริปทำอะไรทุกอย่าง
อืม ทำไม โอ้ผมอยากไปนี่เลยฮะ
ที่ไหนคะ
เออเยอรมันนี่แหละครับ
อ๋อเยอรมันเยอร
เขาการันตีมากเลยฮะ
เยอร he want to go to Germany
เออการันตีแล้วเยอรมันเลย
ไม่ใช่
นะ ไม่ใช่
นอน
ประเทศเยอรมันไง อ้าวอะไรอ่ะ
อายุอายุเท่าไหร่หนูถึงพูดคำนี้อายุเท่าไหร่
ฮะ ยี่สิบเอ็ดวันนี้ครับ เออ
หนูคงยังไม่รู้จักคำว่าขึ้นครูสินะ เจียงหน้าแดงนะเฮ้ย
ผมเมาหรือเปล่า
เหลือเหรอแฟนมันปัดแก้มให้มันมั้ง มันเป็นผู้ชายนะคะเอาล่ะมาถึงเวลาแล้วแล้วนี่คุณเอาถุงมือกัน
อ่ะมา ใช่ ใช่เอามาฮะเอามา
ดีไม่เอาถุงยาง
ผมมีอ๋อ
ถุงเท้า
อ๋อโอเค ผมว่าคืนนี้ผมน่าจะค้างชะอำแล้วนะฮะถ้างั้น
ร้องเพลงกันดีกว่า
โอเคได้เลย
มาเลยไหมวงวง
พร้อมไหมฮะ
วงบอกมึงเลย
อ๋อ
พร้อมแล้วค่ะ ฟังเพลงชิลๆเนาะเพลงนี้นะคะของคุณต้นธนสิทธิ์หยิบมาร้องนะคะชื่อเพลงว่ารู้ยังหลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะ มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญตั้งใจแค่เดินมาให้เจอ baby
มีใครที่เขาเฝ้ามองเธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
แต่แค่พูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปว่าเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ
อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ เธอได้ฟังเพลงนี้ อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I just wanna know
เดี๋ยวผมขอดูมูฟของสาวๆที่ชายหาดหน่อยได้ไหมฮะ
I just wanna know
One two five
I just wanna know I, I just wanna know พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้ว่าเธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้มีเรื่องคุยกับเธอ
มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
พูดลอยๆแบบนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ
อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง
ช่วยกันหน่อยนะ
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบ
รักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อยากจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I just wanna know
I just wanna know
I just wanna know. I just wanna know.
I just wanna know.
I just
ไหนขอฟังหน่อยได้ไหมฮะ อ้าวไป I just wanna know.
ช่วยกันมา
ได้อยู่นะ
ช่วยกัน สุดยอดภาษาอังกฤษแข็งแรง
I just wanna know. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฟังชิวๆนะเพราะว่าเราเป็นวงเปิดนะคะ
ใช่
เดี๋ยวมีศิลปินเยอะเลย
วันนี้ดีใจมากที่พี่สแตมพี่ใหม่แล้วก็พี่บอยพีซเมเกอร์มีโอกาสเล่นปิดให้พวกเราวันนี้
เราเล่นเปิดให้เขา
อ๋อเราเล่นเปิดให้เขาเหรอโอเค
พูด
ขอโทษด้วยนะ
เผื่อเขาฟังอยู่ตรงโน้น
อะไรนะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเผื่อเขาฟังอยู่ตรงโน้น กลัว
ไม่มีเลยนะคะคุณพี่ค่ะหนูเล่นเปิดให้ค่ะ พักอยู่ ง่ายเออเออ